แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน้าเจ็ด อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด แปดจุดสอง การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งสองหลัก ตัวหารและผลหารหนึ่งหลักโดยการหารยาว ข้อหนึ่ง หาผลหารและเศษโดยการหารยาว ข้อหนึ่ง สิบเก้า หารด้วยสอง วิธีทำตัวตั้ง สิบเก้า ตัวหาร สอง สองหารหนึ่งไม่ได้ ต่อไป สองหารสิบเก้า สองคูณอะไรไม่เกิน สิบเก้า นะคะ สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบ สองคูณหกเป็นสิบสอง สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ สองคูณแปดเป็นสิบหก สองคูณเก้าเป็นสิบแปด นะคะ ก็จะได้ว่า สองคูณเก้าเป็นสิบแปด นำมาลบกันนะคะ สิบเก้า ลบสิบแปด เหลือ หนึ่ง ก็จะตอบได้ว่า สิบเก้า หารสองได้ เก้า เศษหนึ่ง ตอบ เก้า เศษหนึ่งค่ะ ข้อสอง ยี่สิบหก หารด้วยสาม วิธีทำ ตัวตั้ง ยี่สิบหก ตัวหาร สาม นำสามหารสองไม่ได้นะคะ ต่อไปนำสามหาร ยี่สิบหก สามคูณอะไรจะได้ ยี่สิบหก ไม่มี ก็หารที่ไม่เกินนะคะ สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณห้าเป็นสิบห้า สามคูณหกเป็นสิบแปด สามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด สามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่นะคะ ก็จะได้ว่า สามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ นำยี่สิบหกลบยี่สิบสี่ เหลือ สอง ก็จะตอบได้ว่า ยี่สิบหก หารสามได้ แปด เศษสอง แปดก็มาจากผลหารทางด้านบน สอง ก็คือเศษทางด้านล่างนะคะ ตอบ แปด เศษสอง ข้อสาม หกสิบสาม หารด้วยแปด วิธีทำตัวตั้ง หกสิบสาม ตัวหาร แปด แปด คูณอะไรจะได้ หกสิบสาม นะคะ แปด หาร หก ไม่ได้ ต่อไปนำแปดหาร หกสิบสาม ค่ะ แปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ แปดคูณสี่เป็นสามสิบสอง แปดคูณห้าเป็นสี่สิบ แปดคูณหกเป็นสี่สิบแปด แปดคูณเจ็ดเป็นห้าสิบหก นะคะ ถ้าแปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่ มันเกิน มันมากกว่าหกสิบสามไม่ได้ แปดคูณแปดไม่ได้ก็ต้องใช้แปดคูณเจ็ดค่ะ แปดคูณเจ็ดเป็นห้าสิบหก นำมาลบกันนะคะ หกสิบสาม ลบห้าสิบหก ห้าสิบหก แล้วนับต่อไปให้ถึงหกสิบสามค่ะ ห้าสิบหก แล้ว ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเจ็ด นะคะ ก็จะได้ว่า หกสิบสาม หารแปด ได้ เจ็ด เศษเจ็ด ให้ทำการสังเกตด้วยนะคะว่าเศษก็คือตัวที่อยู่ทางด้านล่างเนี่ยค่ะ จะต้องเหลือน้อยกว่าตัวหารก็คือจะต้องเหลือน้อยกว่าแปดสำหรับทุกๆข้อเช่นเดียวกันนะคะ เศษที่เหลือจะต้องเหลือน้อยกว่าตัวหารนะคะ ให้สังเกต ข้อสี่ ห้าสิบสาม หารด้วยเจ็ด วิธีทำตัวตั้ง ห้าสิบสาม ตัวหาร เจ็ด นำเจ็ดหารห้าไม่ได้ ต่อไป เจ็ด หารอะไรจะได้ ห้าสิบสาม ถ้าไม่มีก็เอาใกล้เคียงนะคะ เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบแปด เจ็ดคูณห้าเป็นสามสิบห้า เจ็ดคูณหกเป็นสี่สิบสอง เจ็ดคูณเจ็ดเป็นสี่สิบเก้านะคะ เจ็ดคูณเจ็ดเป็นสี่สิบเก้า นำมาลบกัน สี่สิบเก้า แล้วนับไปให้ถึง ห้าสิบสาม ค่ะ สี่สิบเก้า แล้ว ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เหลือเท่าไหร่คะ สี่ ก็จะตอบได้ว่า ห้าสิบสาม หารเจ็ด ได้ เจ็ด เศษสี่ ตอบ เจ็ด เศษสี่ ค่ะ ข้อห้า สามสิบห้า หารด้วยหก วิธีทำ ตัวตั้ง สามสิบห้า ตัวหาร หก หก หารสาม ไม่ได้ ต่อไป หก หาร สามสิบห้า ค่ะ หก คูณอะไรได้ สามสิบห้า ไม่มีนะคะ ก็จะดูว่า หก คูณอะไรไม่เกิน สามสิบห้า น้อยกว่า สามสิบห้า นะคะ ที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หกคูณสามเป็นสิบแปด หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ หกคูณห้าเป็นสามสิบ ก็จะได้ว่า หกคูณห้าเป็นสามสิบ สามสิบห้าลบสามสิบเหลือ ห้า ก็จะตอบได้ว่า สามสิบห้าหารหกได้ห้า เศษห้า ตอบห้าเศษห้า ข้อหก ยี่สิบเอ็ด หารด้วยห้า วิธีทำตัวตั้ง ยี่สิบเอ็ด ตัวหาร ห้า นำห้าหารสองไม่ได้ ต่อไปนำห้าหารยี่สิบเอ็ดค่ะ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบนะคะ ก็จะได้ว่า ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ นำมาลบกัน ยี่สิบเอ็ด ลบยี่สิบ เหลือ หนึ่ง ก็จะตอบได้ว่า ยี่สิบเอ็ด หารห้าได้สี่ เศษหนึ่ง ตอบสี่เศษหนึ่ง ข้อเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด หารด้วยเก้า วิธีทำตัวตั้ง เจ็ดสิบเอ็ด ตัวหารเก้า นำเก้าหารเจ็ดไม่ได้ ต่อไปนำเก้าหารเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ เก้าคูณอะไรไม่เกินเจ็ดสิบเอ็ด เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปด เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด เก้าคูณสี่เป็นสามสิบหก เก้าคูณห้าเป็นสี่สิบห้า เก้าคูณหกเป็นห้าสิบสี่ เก้าคูณเจ็ดเป็นหกสิบสามนะคะ เก้าคูณเจ็ดเป็นหกสิบสาม หกสิบสามแล้วนับให้ถึงเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ หกสิบสามแล้ว หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เหลือเท่าไหร่คะ แปด ก็จะตอบได้ว่า เจ็ดสิบเอ็ด หารเก้าได้ เจ็ด เศษแปด ตอบ เจ็ด เศษแปด ข้อแปด สามสิบเก้า หารด้วยสี่ วิธีทำตัวตั้ง สามสิบเก้า ตัวหารสี่ นำสี่หารสามไม่ได้ ต่อไปนำสี่หารสามสิบเก้าค่ะ สี่คูณอะไรไม่เกินสามสิบเก้า สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสามเป็นสิบสอง สี่คูณสี่เป็นสิบหก สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ สี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ สี่คูณเจ็ดเป็นยี่สิบแปด สี่คูณแปดเป็นสามสิบสอง สี่คูณเก้าเป็นสามสิบหก ก็จะได้ว่า สี่คูณเก้าเป็นสามสิบหก สามสิบหกแล้วนับต่อไปให้ถึงสามสิบเก้าค่ะ สามสิบหกแล้วสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า ได้เท่าไหร่คะ สาม ก็จะตอบได้ว่า สามสิบเก้า หาร สี่ ได้ เก้า เศษ สาม ตอบ เก้า เศษ สาม อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง